กับผม ร้อยเอกศักดิ์สิทธิ์ขำมณีผู้ฝึกทหารใหม่ ได้นำทหารใหม่ มากระทำพิธี ต้อนรับและเปิดการฝึก รุ่นปีพุทธศักราช 2553 ผลัดที่ 2 มีจำนวนยอด
ฝึกทางยุทธวิธีกองทัพบกที่ 293/2553 ลง 29 ตุลาคม 2553 เรื่องการฝึกทหารใหม่ประจำปี 2553 ผลัดที่ 2 ความมุ่งหมายเพื่อให้ทหารใหม่รุ่นปีพุทธศักราช 2553 ผลัดที่ 2 เป็นรายบุคคลได้รับการฝึกศึกษาในวิชาทหารเบื้องต้น สำหรับนำไปใช้ในการเข้ารับการฝึกศึกษาในการฝึกขั้นสูงต่อไป 2. เพื่อปรับสภาพร่างกายและจิตใจของทหารใหม่ จากการดำเนินชีวิตแบบพลเรือนมาดำเนินชีวิตแบบพลทหาร 3. เพื่อปลูกฝังให้เกิด สกลนคร จังหวัดอ่างทอง จังหวัดละ2นาย จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดละ1นาย หน่วยฝึกทหารใหม่ แบ่งเป็น1หมวดฝึก ดังนี้ หมู่ที่1มีจ่าสิบเอกจรัญทองดีเป็นผู้บังคับหมู่ หมู่ฝึกที่2มีจ่าสิบโทอิทธิพลสุดพรหมเป็นผู้บังคับหมู่ หมู่ฝึกที่3มีจ่าสิบเอกสมชายแก่นสงสัยเป็นผู้บังคับหมู่ หมู่ฝึกที่4ใจให้กับผู้ที่สำเร็จการฝึกตามระเบียบหลักสูตรการฝึกครูทหารใหม่ และได้รับการคัดเลือกให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูฝึกทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช 2553 ผลัดที่ 2 จำนวน 12 นาย ลำดับรายชื่อดังนี้ พลทหารสุริยันวงสังกาศ พลทหารสุขสันต์ปาทาน
54 นายครับ กลับมาเมื่อเช้านี้
เราอย่าลืม เสกสรร อดทนนะ ชีวิตทหารเนี่ยมัน ไม่เหมือนในหนัง นะ เคยดูหนังตลกอะไรพวกนั้นไหม นะต้องอดทนแล้วก็คิดว่าไม่ยากจนเกินไปสำหรับพวกเรา นะพวกครู ก็จะดูแลพวกครู ผู้ฝึกครูฝึกผู้ช่วยครูก็จะดูแลพวกเรา ขาดเหลืออะไรก็บอก นะอาหารการกินอะไรพวกนั้นดู ก็พยายามจะดูแล นะขอให้อดทนแล้วก็อย่าไปหนีอย่าไปขาด อนาคตสำคัญที่สุด นะการที่เรารับราชการนี่ก็เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของพวกเราอยู่ ใจทุกคน
หันไปเอา ลง